สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับมื้อนี้ครับ นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ FC ทั้งใหม่และเก่านะครับ พี่น้อง มาสับไผ่บงหวานนะครับเด้อ นะครับบรรยากาศกะฮ้อนแน่อยู่จักหน้อยนะครับมื้อนี้ ร้อนจัดเลยนะครับ นี่กำลังไล่ตัดหญ้าตัดยูนะครับ บริเวณรอบสวน นะครับ นี่ก็เป็นแปลงไผ่บงหวานนะครับ แล้วก็จะมีไผ่สามฤดูด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับ เพิ่นก็หักไปประมาณ นะครับ กะคู่หนึ่งไปละอันนี้ก็จงเอาต้นมันนะครับนี่ ครับเดี๋ยวสิมาสับลองเบิ่งนะครับมันสิหน่อยหรือสิหลายเพราะว่าเมื่อวานก็เอาไปแล้วหลายเติบนะครับ แต่มื้อนี้สิมาสับเพิ่มอีกนะครับ ไผ่บงหวานนะครับ ลักษณะหน่อนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นไผ่สามฤดูนะครับที่เขาเฮ็ดไฟซิ่งเขาเอิ้นหน่อไม้ซิ่ง นะ มันถืกฝนว่าหั่นล่ะพี่น้องหากบ่ทันมันก็ขึ้นต้นเต็มเลยนี่ ดูนะครับ หวานพี่น้อง หน่อนางดิน เอาแฮงพี่น้องเป็นแต่ฝนตกอีกอยู่ ครับร่มรื่นอยู่นะครับ แต่สิลองแกงอันนี้ มีจักหน่อบ่พี่น้อง เนี่ยไผ่นี่ บ่ทันซิมจักเทื่อเด้ แต่ปลูกมานะครับ มีอยู่จักหน่อ สองสามหน่อนี่แหละ หน่อน้อยพี่น้อง ตัดทิ้ง หน่อใหญ่ตั้งแต่เมื่อวานเพิ่นเอาไปเบิดแล้วนะครับ โอ้ อ่อนพุ่นบ่ พุ่นน่ะ นี่อ่อนนะครับ หน่อไม้มื้อนี้เป็นหน่อไม้หวานนะครับ กินดิบได้นะครับ เขาเรียกว่าบงหวานนะครับ เราสิลองแกงเบิ่งบ่พี่น้อง ไผ่มื้อนี้ มันเห็นหลายหน่ออยู่นี่ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาบ่ทันได้ซิมจักเทื่ออยู่ วันนี้ต้องลองแกงซะแล้ว มันจะเป็นจั่งใด พุ้นน่ะ ต้องลองนะครับมื้อนี้ ชิมเบิ่งก่อน เป็นหลายหน่อแล้วเว้ย จักสามสี่หน่อนี่สิบ่เข้าท่าอยู่บ่ แกงจักถ้วยหนึ่งเนี่ย นะครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ แม่นเบิ่ง บักใหญ่เลย เริ่มหน่อใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่เป็นไผ่ข้าวหลามหลายปีแล้ว ลองเอาไปแกงเบิ่ง นี่แหละ โตเป็นต้นมันนะครับ มันขึ้นนะ ต้มได้นะครับนี่ ต้มแบบว่าคือจั่งพริกอะนะ ต้มแล้วก็รูดๆ นะครับ แม่เบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง มันขึ้นแหนงขึ้นหยัง ผู้โบเพเวอยู่ ออกหน่อหลายหลาย เนาะ ช่วงนี้ก็นะครับ ดำไฮ่ดำนาเสร็จเบิดแล้วล่ะพี่น้อง หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็มีแต่สิไปนะครับ ไปฉีดยา มื้ออื่นสิไปฉีดยา แล้วก็สามข้าว ใส่ปุ๋ยนะครับ สามอย่างเลย ใส่ปุ๋ย สามข้าว ฉีดยาพร้อมกันมื้อเดียวให้มันแล้วเลยนะครับ ยาหญ้าก็แฮงแหน่จักหน่อยอยู่พี่น้อง ข้าวก็ได้ โอ้ ฮ้อนพี่น้องเด้อ คือยังฝนสิตกนี่แหละ เอาพี่น้องเนาะ จั่งไปเบิ่งกันนะครับ คลิปต่อไปเลยนะครับ สำหรับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับผม